มาดามเจสซี่ผุดเวทีประกวด The Star Model Thailand 2021 Star Media International Award 2021 คุณมนัสนันท์ บุญโต หรือมาดามเจสซี่ CEO Angle Beau Media Group และบรรณาธิการนิตยสาร Talent Kids and Teens ถือเป็นผู้คร่ำหวอดในวงการเดินแบบเด็ก และแฟชั่นดีไซน์เสื้อผ้าอย่างมีสไตล์ โดยเฉพาะการสานฝันให้เด็กไทย มีความกล้าแสดงออกในด้านการเดินแบบ ถ่ายแบบลงนิตยสารชั้นนำ นอกจากนี้ยังรั้งตำแหน่งผู้บริหารสถาบัน The Star Model Thailand เพื่อนำหลักสูตรพัฒนาศิลปินมาสร้างโมเดล หรือกลุ่มนายแบบนางแบบทุกวัย ให้มีความสามารถในการเดินแบบร้องเพลง การเต้น และการแสดง เพื่อที่จะนำไปใช้เพิ่มศักยภาพตัวเองในด้านอื่นๆ และสามารถมีโอกาสสู่วงการบันเทิงได้อย่างมีคุณภาพ งานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
นะฮะ
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมตัดสินในเวทีนี้ครับ เพราะว่าผมเชื่อว่า
ครับ
ยังมีอีกหลายเวทีครับในประเทศไทยที่พร้อมที่จะให้เด็กๆหลายคนครับ ที่อยากแสดงความสามารถพิเศษ
ใช่
อยากแสดงความที่มีศักยภาพ
ครับผม
ออกมานะครับ
นะฮะ
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเราหลายคนเนี่ยปวดหัวกันมากๆเนาะเพราะว่า
ครับ แน่นอนแหละ
น้องๆทุกคนวันนี้เนี่ยมีศักยภาพ มีความสามารถพิเศษที่ไม่แพ้กันเลยจริงๆ
อ่าฮะ โอ้โห
วันนี้
ใช่
ยากมากครับการตัดสินวันนี้ครับ
เด็กๆน่ารักกันเยอะนะครับแบบว่าโอ้โหแบบ
ใช่ครับ
กรรมการนี่คือเล่นเอาปวดหัวเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แบบมากันแบบว่าจัดเต็มทุกชุดแล้วก็โดยเฉพาะเด็ก
ครับ
สมัยนี้เก่งมากนะฮะเดินเขาประกวดเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า ตัดสินค่อนข้างที่แบบหนักใจจริงๆนะครับผมเชื่อไหมหลายคนน่าจะ
ใช่ครับเพราะว่า ครับ
ตัดสินยากเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับต้องบอกเลยว่าน้องๆเนี่ยบางคนแค่5
ใช่ครับ
ขวบ
ใช
โห่ถ้าถามผมตอนผม5 ขวบเนี่ยผมยังนั่งเล่นอยู่ที่บ้านอยู่เลยนะไม่ใช่น้องเขามีวันนี้มาเดินแบบมาประกวดโอ้โหสุดยอดมากๆวันนี้รู้สึกดีใจมากๆครับ
ใช่ไหม โอ้โห ครับผมนะ
อย่างนี้กรรมการมีวิธีการคัดเลือกยังไงคะให้มีที่หนึ่งเกิดขึ้นวันนี้ครับเพราะตัดสินยากพอสมควร ครับวันนี้ก็คัดเลือกเนี่ยก็จะดูตาม character ของน้องแต่ละคนครับเพราะว่าน้องๆบางคนเนี่ยที่ยังเดินแบบไม่เก่งเนี่ยทางกรรมการเราเข้าใจครับเพราะว่าน้องยังมีอายุค่อนข้างน้อยยังประสบการณ์ยังน้อยอยู่ครับก็จะตัดสินจาก
ใช่ ครับผม ใช่
character ความน่ารักแจ่มใสของน้องๆทุกคนครับ
อืม ใช่ครับน้องคนไหนที่ได้ก็ดีใจด้วยเนาะเพราะงั้นไม่ใช่มีเวทีนี้เวทีเดียวนะครับเวทีนี้ถือว่ามาหาประสบการณ์เนาะเราเอามิตรภาพความรู้สึกที่ดีถ้าชนะก็ถือว่า
ใช่ครับ
ได้ประสบการณ์ แต่ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเรามาเจอเพื่อนๆนะ
ใช่
จริงครับ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ทาง The Star Model Thailand นะคะ ได้หากิจกรรมดีๆให้น้องๆได้ทำแบบนี้ ก็ถือว่าน้องๆเนี่ยได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาหากิจกรรมทำมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับทุกการประกวดเลยนะครับ
ครับผม ครับ
คือครอบครัวครับ สิ่งสำคัญเลยคือการปลูกฝังลูกครับ
อืม
ให้แพ้และล้มและลุกขึ้นให้เร็ว
ใช่ ครับผม
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดมากกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักผิดพลาด เราก็จะไม่รู้จักชนะครับ
อลังการเลิศหรูมากๆเนาะวันนี้เนาะถือว่าขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่จัดเวทีเปิดโอกาสให้เด็กๆที่
ครับ
มีความใฝ่ฝันนะอยากจะเข้าวงการก็มา
ครับ
เดินแบบ
มาแสดงความสามารถพิเศษมาแสดงศักยภาพได้ที่เวทีนี้ครับ
นะฮะใช่ ใช่ใช่ขอบคุณมากครับผม